ละครสั้น เอฟ ซี เรื่อง แม่ลำเอียง พาลูกไปเที่ยวแคมป์ตามไปดูกันเลยนะจ๊ะ นี่แม่มีข่าวดีจะบอก พรุ่งนี้ เราจะได้ไปเที่ยวกัน ดีใจไหมเจ้าลูก ไปตั้งแคมป์เลยนะสามวันสองคืน ไป ไปซื้อเสื้อผ้ากันแล้วตาหนึ่ง เฮ้ย แม่จะต้องซื้ออะไรบ้างเนี่ย เสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้า เอ๊ะ แม่ครับ ว่าไงจ๊ะ ไปตั้งแคมป์ทำไมต้องซื้ออะไรเยอะขนาดนั้นด้วยล่ะครับ แม่ก็อยากจะถ่ายรูปให้มันเก๋ๆนะสิ นี่ตาสองอยู่บ้านนะ เข้าใจไหม เดี๋ยวแม่ค่อยซื้อมาฝาก ครับแม่ แม่เนี่ยไม่เคยพาเราไปบ้างเลย แต่ก็ยังดีนะเนี่ยที่จะซื้อไปฝาก ซื้อมาฝากสิ ซื้อไปฝากอะไร นี่ตาสอง อยู่บ้านน่ะ ล้างจานด้วยนะ อย่าลืมหุงข้าวเอาสักสามแก้วก็พอ เข้าใจไหม แล้วก็ อืม พับผ้าด้วยล่ะ เก็บผ้าก่อน เดี๋ยวฝนมันจะตก เข้าใจไหม ไปแล้วตาหนึ่ง เดี๋ยวฝนตก ไปสิ อืม แม่ชวนขนาดนี้ยังไม่อยากจะไป วันหลังแม่จะไม่ชวนแล้ว เนี่ย แม่ว่าจะพาไปกิน เอ็ม เค หลังจากซื้อของเสร็จ เอาไหมฮะลูก แม่ครับ ผมไม่อยากกิน เอ็ม เค เลยครับแม่ เบื่อจะตายอยู่แล้ว แม่ดูหน้าผมสิครับ จะเป็น โอ้ย ลูกชิ้นลับบี้อยู่แล้วดูครับ เออ ผมอยากจะกิน สเต็กครับแม่ ซันตาเฟ่นะแม่นะ แม่ อืม ได้จ้ะ หนึ่งอยากกินอะไรแม่ซื้อให้กินทุกอย่างเลย จริงสิ ปีนี้หนึ่งต้องสอบให้ได้ที่หนึ่งเหมือนชื่อนะ แม่หวังกับหนึ่งมากเลยรู้หรือเปล่า ฮึ แม่ ทำไมอ่ะ ผมอยากไปด้วยนี่นา แต่ไม่เป็นไรหรอก แม่บอกว่าจะซื้อของมาฝาก แต่เอาเข้าจริงๆ แม่ก็ไม่เคยซื้อให้สักอย่างหนึ่ง นี่ ไอ้ดำ ทำไมแม่เขาไม่ค่อยรักฉันเลย หรือว่าเพราะว่าฉันสอบได้ที่ สิบห้า เกี่ยวไหมอะฮะดำ ก็ไม่น่าจะเกี่ยวนะ หึ หรือไง หรือเกี่ยว เฮ้ย เกิดเป็นน้อง ฉันเป็นน้องพี่หนึ่ง แค่ปีเดียว ทำไมแม่ เอ็นดูต่างกันขนาดนั้นน่ะ ตอนนี้ฉันปห้า พี่หนึ่งปหก กินเยอะๆสิจ้าลูก อิ่มแล้วเหรอฮะ ไหนบอกว่าจะกินให้ท้องแตกตายไปเลยไงล่ะหึ แม่ครับผมไม่ใช่ชูชกนะจะมากินท้องแตกอ่ะเมื่อวานผมก็กินหมูสเต๊กกับเบอร์เกอร์ไปแล้ววันนี้ผมก็กินแค่นี้พอแล้วครับแม่แม่ผมอยากให้แม่ประหยัดว่าไงนะผมอยากให้แม่ประหยัดเงินเพราะว่าผมอยากได้จักรยานใหม่ครับแม่แหมไอ้ลูกคนนี้นี่เฮ้ยจริงๆเลยนะเราเนี่ยแม่จะประหยัดเพื่อจักรยานใหม่ของลูกก็ได้แต่ว่าลูกรักแม่แค่ไหนบอกมาก่อนเออรักเท่าฟ้ามหาสมุทรท้องทะเลและภูเขาครับแม่ น่ารักจังปะเดี๋ยวเราไปเที่ยวทะเลกันนะจ๊ะลูกภูเขาครับแม่จ้าแม่พูดผิด <laughs> แม่ครับพี่ครับเป็นไงจ๊ะลูกแม่ครับแม่ครับแม่ไม่รอสองเลยทำไมต้องรอด้วยล่ะฮะลูกอยู่แค่ตรงนี้เองแหมมาไหนครับกับข้าวของผมเนี่ยเห็นไหมจ๊ะอยู่ที่เตาไงมันยังไม่สุกเลยลูกรอก่อนสิรอแป๊บหนึ่งจริงสิไปกับไก่แล้วก็เนื้อย่างให้แม่ด้วยเดี๋ยวมันจะไหม้ไปครับแม่แม่ครับผมอยากไปเล่นชิงช้าตรงนู้นครับแม่อืมเดี๋ยวทำอะไรเสร็จแล้วค่อยไปเล่นก็ได้นะจริงสิสองรถบ้านอ่ะมันนอนได้แค่สองคนเพราะฉะนั้นสองอ่ะนอนเต็นท์เข้าใจไหมวันเนี้ยแม่ครับแต่สองกลัวผีนี่ครับแม่นี่ผีเผลอมันมีในโลกที่ไหนไม่ต้องกลัวเข้าใจไหมวันนี้นอนเต็นท์ครับแม่อะไรกันเนี่ยฉันกลัวผีจะตายแม่ให้นอนเต็นท์เนี่ยนะนี่อย่าให้ไหม้ล่ะเข้าใจไหมซื้อมาแพงนะน่ะเนื้อน่ะแพงมากๆเลยเพราะฉะนั้นกลับดีๆนี่หนึ่งกินเร็วๆเดี๋ยวไปถ่ายรูปให้แม่หน่อยนะแม่อยากจะถ่ายรูปเอาไว้ลง Facebook อวดเพื่อนน่ะว่าแม่ได้มาเที่ยวอืมนี่สองมองทำไมอ่ะแม่บอกให้ดูหมูดูไก่ไงล่ะเฮ้ยจริงๆเลยลูกคนนี้เนี่ยครับแม่ทำไมแม่ไม่รักผมเลยอ่ะ พ่อคะเมื่อไหร่พ่อจะกลับมาสักทีครับเนี่ยไปทำงานนานแล้วนะ ดูสิป้อนข้าวกันด้วยพี่เขาโตแล้วนะทำไมต้องป้อนข้าวพี่ด้วย ที่เราแม่ไม่เคยป้อนสักคำเลย นี่อยู่นี่ก่อนนะเดี๋ยวแม่จะไปถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง ผมถ่ายให้ก็ได้นะครับแม่ ใช่ ลูกน่ะถ่ายให้แม่ดีอยู่แล้วมาเร็วๆๆๆสักตาหนึ่ง เอ่อตรงไหนดีนะวิวสวยๆแต่แม่ต้องสัญญานะครับว่าแม่จะเก็บพุง แล้วก็เก็บเหนียงของแม่ นี่ตาหนึ่งว่าแม่อีกแล้วนะ ก็มันเรื่องจริงนี่ครับแม่พุงแม่ออกจะใหญ่และเหนียงแม่ก็ยานมาถึงตรงนี้แล้ว นี่ตาหนึ่งพูดมากแหมผมแซวเล่นต่างหากล่ะครับแม่แม่สวยที่สุดในจักรวาลเลยครับถ่ายมาก็ตรงปกนะครับเนี่ย <laughs> คนอะไรไม่รู้ ถ่ายรูปตรงปกที่สุดในโลกเลย แม่คะผมเมื่อยแล้วง่วงนอนแล้วกลับบ้านกันเถอะครับแม่ อืมอีกรูปหนึ่งก็ได้ผมถ่ายแม่ประมาณพันกว่ารูปแล้วนะครับเนี่ยแม่ครับว่าไง ผมรักแม่ที่สุดเลยนะครับแม่ก็รักเราที่สุดเลยนอนเถอะนอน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  อะไรกันเนี่ยฉันต้องนอนคนเดียวจริงๆเหรอเนี่ย แล้วผีมันจะหลอกฉันหรือเปล่านะ กลัวจังเลย แม่ครับ สองกลัวจังเลย กลัวผีหลอก ทำไมแม่ไม่ค่อยรักสองเลย สองเป็นเด็กกว่าตั้งเยอะ ตั้งหนึ่งปีนะ แม่ครับ แม่ รักสองบ้างไหมนะ สองรักแม่นะครับ รักแม่ที่สุดในโลกเลย แม่